ช่วง SME Create สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
คุณผู้ชมคะ วันนี้เราพามาชมงานฝีมือที่เรียกได้ว่าต้องประณีตสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรไปหาคำตอบจากเจ้าของไอเดียกันเลยดีกว่าค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพวงกุญแจรองเท้าจิ๋ว X May Handmade นะคะ
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่รับไปขายอย่างเดียว จนนำมาผลิตเป็นของตัวเอง และมียอดสั่งซื้อสินค้าจนผลิตออกจำหน่ายไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ
ไอเดียเริ่มแรกนะคะก็คือว่าไปเดินเที่ยวตามตลาดทั่วไปอะค่ะแล้วไปเจอพี่คนนึงเขาทำพวงกุญแจรองเท้าอะค่ะก็เลยลองรับมาขายประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์อะค่ะก็มานั่งคิดว่าเราเรียนเกี่ยวกับงานออกแบบอะไรอย่างเงี้ยเราน่าจะทำได้นะก็เลยลองขอพี่เขาหนูอยากทำพี่สอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่เขาก็เลยแบบถึงช่วงที่เขาเริ่มจะไม่ค่อยมีเวลาเขาก็เลยถ่ายทอดวิชาเนี้ยมาให้แต่ก็คือว่าเราก็มาดัดแปลงอะไรหลายๆอย่างอะค่ะจุดเด่นของเราก็คือว่ามันมีความแปลกอะค่ะขายอย่างเดียวขายที่ความแปลกในหนึ่งคู่เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถแยกออกเป็นสองข้างได้คือถ้าคนเป็นเพื่อนกันเป็นแฟนกันเนี่ยสามารถห้อยคนละข้างก็ได้อีกอย่างหนึ่งมันสามารถทำเป็นรองเท้าตุ๊กตาได้คือว่าอยากได้แบบไหนก็สั่งเราได้เลยค่ะจากรองเท้าแบบแรกๆจนมาแบบต่อไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเริ่มการเย็บขึ้นมาเป็นงานที่ดูมีมาตรฐานมากขึ้นมีราคาสูงขึ้นนะคะแล้วก็ใช้หนังที่มีคุณภาพมากขึ้นจนต่อยอดไปถึงระดับพวกกระเป๋าดีไซน์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ราคาอยู่ที่พื้นฐานที่กลุ่มลูกค้าเราสามารถซื้อได้อะค่ะเป็นราคาที่ไม่สูงมาก
จากรองเท้าคู่ใหญ่ที่เราใส่กันคิดสร้างสรรค์ออกมาเป็นพวงกุญแจเก๋ไก๋น่ารัก เหมาะสำหรับวัยรุ่นหรือบุคคลทั่วไปที่สนใจ งบประมาณในการผลิตก็ไม่สูง สามารถทำกำไรได้อย่างดี และไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุนด้วยค่ะ
กลุ่มลูกค้าหลักๆก็จะมีต้องทุกเพศทุกวัยอะค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยจนถึงคนมีอายุถึง 60-70 ก็ยังมาสนใจงานที่เล็กๆบางคนเขาชอบงานจิ๋วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางคนก็หลงไหลในชิ้นงานหนังอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อไปสำหรับงาน handmade งาน SME ต่างๆนะคะคือถ้าคุณคิดแล้วขอให้คุณทำเลยค่ะเพราะว่าถ้าทำเลยเนี่ยยังไงความคิดเราไม่เสียเปล่าอะค่ะยิ่งทำก็ยิ่งได้ค่ะ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือ SME ไทย ให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน ติดตามข้อมูลความรู้และกิจกรรมดีๆของสสว ได้ที่ Call Center 1301 หรือ www.sme.go.th.